มื้อนี้สวัสดีพี่น้องทั้งบ้าน แล้วก็สวัสดีเจ้นุชจ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ป้าเจ้าคือหมานถึงงวดที่แล้วเนาะ
แปดเก้า
เจ๋งๆเลยเนาะแปดเก้าเนาะ
แม่น
บ่เสียกับสร้างเลยเนาะงวดที่แล้ว
บ่เชื่อก็ช่างผู้ใดบ่เชื่อก็ช่าง <laughs> เชื่อมั่นเจ้าของพอ
<laughs> เต้
แม่น
มักตัวใดซื้อตัวนั้น
แม่น
ขายทองกับสร้าง
แม่น
งวดนี้สิได้ขายทองซื้ออีกวะ
โอ๊ยขายคือเก่าล่ะเท่าจะจะจะของมักเนาะ
แสดงว่ามีตัวสิไปทุ่มแม่นบ่
แม่น
ป้าดคือสิเป็นตะลุ่ยแต่เจ้างวดนี้
ฮ้วย เบิ่งเอาเด้ว่าตัวใด
งวดที่แล้วนี่แปดเก้าเก้าแปด
รู้แล้วเดะ แม่น
ได้ได้ได้ หลายบ่ได้ซื้อหลายบ่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
อืม
งวดก็แล้วผมก็พอได้ใช้อยู่เดะล่ะ
บ่
เออ
มันเป็นงวดแรกแหกมานเนาะ
แม่น
ฝันแม่นเลยติด ตั้งแต่ไปล้านพญานาคนี่เพิ่นไปเฮ็ดความสะอาดเนาะมื้อนั้นจะไปเกี่ยวหญ้าบ่เจ๊
<laughs> ไปเกี่ยวหญ้า
หญ้าขึ้นหกหลาย ก็เลยขอปู่ตีมื้อนั้นจังใดเด้ขอเพิ่นว่าจั่งใด
ขอเพิ่นให้ ออกแหน่เลยว่าจั่งซี้
อืม
อากาศก็ร้อนเลยว่าจั่งซี้บอกจักโตสองโตได้นะว่าบอกเลา
เออเจ้าก็เลยนอนเว้นติมื้อน่ะ
แล้วนอนวัน
เออเป็นจังใดเหตุการณ์มาเลยติ
ผู้นั้นน่ะมาเลย มาแบบ บ่ตั้งตัวเลย
เออเป็นจังใด
<laughs> มาแบบ คนโบราณล่ะมา
อืม
มาหา คนโบราณ
มาลูบหน้าบ่
มาลูบหน้า
อืม
ลูบไปลูบมาอยู่
ผู้หญิงผู้ชายสุดก่อน
อั่นผู้หญิงชุดก่อนผู้ชาย
มาถึง
กับกับสงสัยผัวกับเมียนี่บ่ได้รู้กันนะ ผู้ชายผู้หญิงมาคู่กันมารอบสองนี่ผู้หญิง
อืม บ่
แม่น
ไปนอนเอาเลขกลางเว้นเนี่ย
กลางวันแสกแสกนี่แหละ
เจ้นุชก็บ่ไปนอนกลางคืนเนี่ย
กลางคืนบ่มีคนหมู่หมู่หมู่นอน
<laughs> เจ้าสิไปนอนบ่เขาพรรษานี่สิมีผู้มานอนเอาเลขอยู่เด้
ไปคือเก่าหั้นล่ะ
เออ ไปนอนเอาเลขจะขึ้นไปหยังนอนกลางเว้นก็ยังแม่นเลย เออ
<laughs> นอนวันยัง
มานอนนอเลยแปดเก้ามาหันนี่ก็ได้
โอ๊ย โอ๊ยไผว่ามันสินั่นเนาะ
เนาะ
แม่นอีหลีอะ
งวดนี้เป็นจังไดฝันดีบ่
ฝันฝันเห็นผู้เฒ่างวดเนี่ย
อืม
ฝันเห็นคือจั่งแม่ล่ะ
อืม
เออ
ผู้เฒ่ามาหา
แม่นผู้เฒ่ามาหา
อืม
มาเพิ่นว่าอั่น
มาจากคน
มาสองคน สองคนผู้หนึ่งล่ะว่า
บ่
มึงเอาเงินไปแหน่เป็นหยังว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เอาเงินมาให้มึงว่าซั้น
อืม
อ่า ผู้คนหนึ่งว่า
อืม
ผู้แม่ว่ามึงสิเอาเงินบ่เอาเงินอยู่บ่ล่ะเอาเนาะเลาว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยเอานำเพิ่น
เพิ่นให้เพิ่นให้จักบาท
โอ้เพิ่นให้เก้าร้อยกว่าบาทเก้าร้อยห้าสิบบาท
โอ้เก้าร้อยห้าสิบบาท
แม่น เพิ่นให้เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบบาท
ใช่
ปีนหัวก็เป็นหกห้าศูนย์เนาะ
แม่นหกห้าศูนย์
แต่ว่าเงินที่เพิ่นให้คือเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ใช่
ป้าได้เงินแต่หัวปีแท้
แม่นเพิ่นเอามาให้เลย
อืม
เพิ่นสิว่าอีหล่ามึงนั่นแท้แล้วหัวให้มึงก็น่าเนาะเพิ่นว่า
อืม
จั่งใดมาเอาเงินมาให้เราเฉยแหม
คือตอนฝันนี่เจ้นุชซื้อเลขไว้แล้ว
ว้ายก็ซื้อเนาะ
อืม
ตัวนี้ล่ะนี่
โอ้ซื้อไว้แล้วมีเลขในใจแล้ว
แม่นเลขในใจมีแล้ว
เก่งไว้แล้ว
เก่งเรียบร้อย
กลับลาซื้อแล้วแล้วมาฝันบ่เนี่ย
แม่นซื้อแล้วก็มาฝันเลย
ไม่เด็กสิบ่เขาซะบ่
โอ้ยลองเบิ่งซะแม่งวดนี้แต่ว่า
อืม
เต็มร้อยโลดน่ะ
แตกคักๆได้ติงวันนี้
โอ้ยมั่นใจคักเนาะ
โอ้เอาจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
โอ้ยร้อยพู้นละ
เก่งๆเลย
เจ๋งๆเลย
เอาที่เจ้นุชบอกว่าฝันอะไรได้ทองเอ้ยอะไรคือทองคืออะไร
อ่ะได้ท่องพร้อมบ่
บ่ทองนั่นต่างหาก
ฝันน่ะ
อืม
ฝันอีก
อีกคนละมื้อ
โอ
โอ
เออ
้ฝันว่า
้
คนละมื้อได้ทองนี่
จังใดอีกฝันหลายมื้อตัวนี้
ว้ายฝันต่อๆกันหลายมื้อคือหยังนี่
เออ
ฝันกี่คืนเจ๊
ฝันต่อกันหนึ่งสองคืนเอาต่อกันสองคืน
อืม ฝันได้ท่องนี่ฝันจังไหน
ฝันน่ะ
เออ
คือจั่งอั่นไปเที่ยวไสนี่แหละ
อืม
อืมไปเก็บทองได้น่ะเข้าใจบ่
อืม
เออทองเขาเก็บทองได้
อืม
ก็เลยว่าทองผู้ใดเลยว่าจั่งซี้
อืม
อืม
อือเลยว่าฮ้วยเอามามันดีบ่น้อเลยว่าจั่งซี้เจ้าของก็เลยเอาใส่ใส่คอเจ้าของน่ะ
อ
เออืเก็บได้ดิ
ม เก็บได้เห็นบ่
แม่นเก็บทองได้
อืม
ก็เลยใส่มาเลยใส่มาแล้วโอ้ว่าบ่แม่นแล้วบ่เลยว่า
เดี๋ยวมาบมาบเลยติเส้นบักไง
เออเหลี่ยมมาบๆเลยว่าแล้วก็เลยว่าบ่แม่นแล้วบ่เลยว่าจั่งซี้สิบ่ได้อีกบ่น้อว่างวดนี้เลยว่าจั่งซี้
อืม
<laughs>
ได้จักเส้นทอง
เส้นหนึ่ง
อืม
เส้นใหญ่อยู่เดะ
บ่
อืมเส้นใหญ่อยู่
ได้ทองเฮียเส้นบักไงเนาะค่ะบาดนี้เลขเจ้นุชนี่สิเป็นเก้าห้าศูนย์เนาะตัดเลนเอาเด้อสองตัวก็ได้
แม่น แม่น ตัดเลนเอา เลขก็บ่หลายดอก
บาดนี้ซื้อไว้นี่ยินข่าวว่าซื้อดึงลอตเตอรี่ไปหลายใบอยู่
ป๊าดนี่แหล้วหลายใบอยู่แล้วเก้าห้าศูนย์เนี่ย
เออ
บ่ธรรมดาเดะ
หลายใบแล้วก็ซื้อซื้อตัวใดไว้ในลอตเตอรี่
นี่เด้เก้าสาม
เออ
ตัวรองเก้าห้าก็มี
เออ
เอาเรียกเอาเลขแปดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม ซื้อไว้นะ
ซื้อไว้เลย
อืม
สี่ใบเลยนี่เนี่ย
อืมซื้อเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ก็ซื้อ
ยกยกให้เบิ่งเนี่ย
นี่ล่ะ
เออไปดึงลอตเตอรี่มาแล้วดินี่ฝันว่า
นี่ล่ะตัวมักแล้วนี่
ฝันดีตลอดเลยเออ
เอามือออกเลยนะเจ๊เจ๊หันมาทางนี้นิดนึง
นี่ตัวมักเลยเด้นี่
โอ
อืม
้ตัวมักตัวสอบเลยนี่คือไปดึงมาแล้วเหรอฝันดี
แม่น
มีเก้าห้าเก้าสามแปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าห้าศูนย์รองหกห้าศูนย์นะคะเนาะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ มั่นใจเลยว่าสิถึก
ฮ้วยก็ยิ้มไว้ก็มั่นใจแล้วเนาะ
เต็มร้อยป่ะ
เต็มร้อย
โอ้เอาจริงๆเลยเตะ
โอ้ยเอาเจ๋งๆได้แหล้ว
บ่ให้ฟิวเลย
บ่ให้ฟีล
โอ
ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วไปตั่ว
้
มักไผมักมันเนาะ
อืมเอาลงก่อนบาทนี้เจ้นุชงวดนี่สิไปเอาอีกมันบ่นี่
เอา
ฟันดีสิไปเอาอีก
เอาอีกอยู่
โอ้แต่งตัวสิไปดึงลอตเตอรี่บ่นี่
ฮ้วย
เรียบร้อยแล้วนี่
<laughs> เรียบร้อยแล้วสิไปเบิ่งแล้ว
ไปเหมาไว้ทุกแผง
แม่น
เอาพิเศษพิเศษแน่สองตัวล่างนี่มักตัวไหน
มีแล้วเก้าสามแล้ว
เก้าสาม
แม่น
เอาไม่กลับหัวเปล่ะครับ
เก้าสาม
กลับหัวได้ไหม
กลับหัวบ่
กลับหัวสามเก้าก็ได้เดี๋ยวแต่คนมักเหรอวะ
อืมแต่ว่าเจ้นุชเอาตรงๆโอ้เจ้นุชเอาตรงๆว่าซั่น
อืม เอาตัวตรงเลย แม่น
ขันกลับนี่ก็สิเป็นตัวใดนี่หก
หกสามตัว
หกสามเนาะกันไว้แน่เนาะเจเนาะ
หกสามมากลับเป็นหกสาม
เอาหกสามตัวกันให้เพิ่นนำแน่
เออแม่น
หกสามหกห้า
แต่ว่าขันผู้ใด
หกสามหกห้า
พิเศษก็อยู่ในข้างในนี่เนาะ
หกสามหกห้าเออนี่ล่ะ
อืม อันสิเอาพิเศษก็อยู่ในวงบ่เจเอายกขึ้นไม้บัดนี้
บ่หลายแล้ว แม่นอันพิเศษในวงในวงกลมนี่พิเศษนี่
อืม
นี่ในวงกลมนี่พิเศษ
วงกลมให้พิเศษเลยมากแห้งชั่วโมงนี้เจ้นุช
เอามือออกนิดนึงเจ๊
สิดังแล้วเจ
เออนั่นแหละครับ
คิดว่าสิเข้าตลอดเลยแม่นบ่เจช่วงนี้
โอ้ยช่วงนี้คิดว่าเขาตลอดแล้วช่วงนี้
ดวงกำลังมา
แม่น
อืม
งวดที่แล้วก็แปดเก้านะเจ๊เนาะ
โอ้ยเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
อืม
คักอีหลี
เต็มคาราเบลแล้ว <laughs>
<laughs> อันไปนอนฝันกลางเว้นเนาะเหมือนว่าแม่นแต่เว้าเล่นถือของเพิ่นอีหลีเว้ย
เต็มคาราเบลเลย
ครับ
อืม
ก็เป็นความฝันของเจ้นุชเนาะ
ค่ะใส่เบิ่งดู
เต็มคาราเบลเลยเด้
อืม
เป็นความฝันมักจังตามบ่มักกะผ่านเนาะเจ้นุชเนาะ
แม่น ก็บ่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้นุชนำเด้อค่ะ เจ้นุช